โอ้ย มาเลาะสวนหลานชายก่อนนะ มีหยังกินวะ สวนเศรษฐกิจพอเพียงหลานชาย แม็กคนรักเกษตร โอ้ กล้วยคือหลายแท้วะ กล้วย กล้วย โอ้ บักนัด บักนัดก็มี บักนัดก็มี โอ้ โอ้ บักนัดเป็นหน่วยหลายแท้ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง ถ่ายเบิ่ง โอ้ มีสับปะรดด้วย โอ้ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า งามเว้ยเฮ้ย ปุ่น ปุ่น อันปุ่นก็มี นี่กำลังออกปี อ๋อ เอาไปทางพี้เบิ่งก่อนนะ ปาดเนี่ย เศรษฐกิจพอเพียง โอ้ บักนัด โอ้ ป่าบักนัด ป่าบักนัดพี่น้อง หน่วยงามตัวละ โอ้ สระน้ำเพิ่น เดี๋ยวไปเบิ่งสระน้ำพี่น้อง โอ้ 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 กล้วยออกหวีดีเว้ย บักนัดก็มีหน่วย ต้นซ้อนตัวละ โอ้ บักนัด เป็นตะโปดตะเปียนอยู่ โอ้ สระน้ำ โอ้ พุ่น รถไถกำลังเบิกที่ ไถที่แล้ว โอ้ โอ้ นี่ก็ป่ากล้วยอีกพี่น้อง ไป ไปรอเบิ่ง โอ้ ได้หยังน้อ โอ้ สวนป่ากล้วย อีกสวนหนึ่ง พุ่น พุ่น เดี๋ยวไปเบิ่งรถไถพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งรถไถ ฝีมือหลานชายครับพี่น้อง แม็กคนรักเกษตร ช่องยูทูบเพิ่น มักเฮ็ดเกษตร โอ้ กล้วย กล้วย โอ้ กล้วยหวีนี่ งามงามงาม มีแต่กล้วยเลย โอ้ ปีกล้วยตัวนี้ มีไผเอาปีกล้วยไปแกงเนี่ย โอ้ กล้วยอุ้มนี่ โอ้ ปีใหญ่ใช่ปะ โอ้ โต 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 โอ้ สับปะรดอะไรก็มีเนี่ย ปลูกทั้งกล้วย ทั้งสับปะรด ทุเรียนก็มี โอ้ กล้วย โอ้ พี่น้องเบิ่ง กล้วยหอม ปาดโธ่ โอ้ หน่วยงามเว้ย โอ้ ใหญ่ยาว ต้นซ้อนเว้ย ครับพี่น้อง และคลิปนี้ก็แค่นี้ครับพี่น้อง ถ่ายทำเบิ่งบรรยากาศสวนหลานชายปลูกกล้วย ปลูกบักสับปะรด ปลูกได้หลายอย่างนะครับ บ่อึดอยู่อึดกินครับ กล้วยนี่ว่ามันมีกินตลอดแหล้วครับ กล้วยนี่ ต้นใดก็ออกเป็นหน่วยเบิดล่ะนะครับ ปลีกล้วยก็ไปแกงได้ กล้วยก็เป็น โอ้ ดีๆ ครับพี่น้อง ดีๆ ๆ จากสวนมันแบ่งพื้นที่เป็นสวนเกษตรเนาะ บ่ได้อึดอยู่อึดกิน สับปะรดก็กำลังเป็นหน่วย ครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้แค่นี้ครับ เดี๋ยวมีโอกาสสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ